F fourteen U M S Sinbyushin.
เรือฟริเกต UMS Sinbyushin มีเครื่องหมาย เอฟ สิบสี่ เป็นเรือฟริเกตแบบ stealth ของกองทัพเรือพม่า หรือกองทัพเรือเมียนมา สามารถทำการรบได้ สาม มิติ UMS Sinbyushin หรือเครื่องหมาย เอฟ สิบสี่ เป็นชื่อของพระเจ้ามังระ เป็นเรือฟริเกตลำที่สองของเรือฟริเกตชั้น UMS Kyansittha ซึ่งมีเครื่องหมาย เอฟ สิบสอง พระเจ้าจานสิทธา ซึ่งเข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สร้างโดยอู่ทหารเรือพม่า เมื่อต้นเดือนธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรือฟริเกต เอฟ สิบสี่ UMS Sinbyushin ได้ทำการทดสอบการเดินเรือในทะเลและติดตั้งระบบอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ จนครบถ้วนแล้ว และคาดว่าจะประจำการได้ในเดือนธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรือฟริเกตชั้นจานสิทธาเป็นเรือฟริเกตที่มีคุณสมบัติที่ตรวจจับได้ยาก ซึ่งพัฒนามาจากเรือฟริเกตชั้น UMS Aung Zeya มีเครื่องหมาย เอฟ สิบเอ็ด หรือชื่อของพระเจ้าอลองพญา ซึ่งเป็นเรือฟริเกตลำแรกที่พม่าต่อเองในประเทศ และเข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยกองทัพเรือพม่าหรือกองทัพเรือเมียนมา มีเรือชั้นจานสิทธาประจำการแล้วจำนวน สอง ลำ คือเรือฟริเกตที่มีเครื่องหมาย เอฟ สิบสอง UMS Kyansittha เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเครื่องหมาย เอฟ สิบสี่ UMS Sinbyushin เปิดตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเรือฟริเกตชั้นจานสิทธามีลักษณะทั่วไปดังนี้ มีระวางขับน้ำ สามพัน ตัน ความยาว หนึ่งร้อยแปด เมตร ความกว้าง สิบสามจุดห้า เมตร เครื่องยนต์โคแดดจำนวน สี่ เครื่อง และติดตั้งระบบเรดาร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์จากจีน ทำความเร็วสูงสุด สามสิบ นอต หรือ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยทำการที่ เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตร ที่ความเร็ว สิบแปด นอต และ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร ที่ความเร็ว สิบสอง นอต ติดตั้งอาวุธปืนใหญ่คล้ายปืนโอโตเมลาล่า เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ทรง stealth และปืนกลแบบ หก ลำกล้องขนาด สามสิบ มิลลิเมตร คล้าย เอ เค หกสามศูนย์ จำนวน สาม ระบบ ปืนแกตลิง สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอก ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบ ซี แปดศูนย์สอง จำนวน แปด ลูก ระบบป้องกันภัยทางอากาศ อิกลา เอส หรือ เอส เอ ยี่สิบสี่ แซม ติดตั้งเครื่องยิงตอร์ปิโดเบาไชอีน่าของอินเดีย สอง ระบบ ระบบละ สาม ท่อยิง ติดตั้งเครื่องยิงจรวดต่อต้านเรือดำน้ำแบบ อาร์ บี ยู หนึ่งพันสอง จำนวน สอง เครื่อง มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์และโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ได้จำนวน หนึ่ง เครื่อง